สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านแจนแลนนะครับอำเภอ ค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ พาทุกท่านมาดูแม่น้ำชีนะครับ ช่วงที่ ไหลผ่านบ้านแจนแลนนะครับ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับ เดินมาดูบริเวณของ สะพานข้ามลำน้ำชีครับ นี่คือสะพาน ที่ข้ามลำน้ำชีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็เป็นแม่น้ำชีนะครับคุณผู้ชม ช่วงบริเวณนี้ของแม่น้ำชีนี่กว้างทีเดียวนะครับ กว้างมากนะครับตรงนี้ นี่ครับแม่น้ำชีนะครับ ช่วงบ้านแจนแลนนะครับ ตรงนั้นมีฐานจุดบั้งไฟด้วย ตรงนี้กว้างเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น สะพานนะครับ ข้ามลำน้ำชีของบ้านแจนแลนนะครับทั้งขวามือก็เป็นวัดนะครับ ตรงนี้ บริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นวัดนะครับ และทางตรงนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ของบ้านแจนแลนนั่นเองอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ